สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายส่วนของเนื้อหาของบทที่ หนึ่ง นะคะ ไอ โอ ที นะคะ ความหมายของ ไอ โอ ที นะคะ ก็คืออินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งนะคะ คือการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและควบคุมการทำงาน เช่น บ้านอัจฉริยะ ประโยชน์ของ ไอ โอ ที นะคะ ด้านการเกษตรก็คือฟาร์มอัจฉริยะ ควบคุมน้ำหรือว่าอากาศ ด้านสุขภาพนะคะ ติดตามและดูแลผู้ป่วย ด้านการศึกษาใช้อุปกรณ์ช่วยสอนและบันทึกข้อมูล ด้านการเงินนะคะ ก็ลดขั้นตอนของธุรกรรมค่ะ ความปลอดภัยที่ใช้นะคะเป็น จี พี เอส หรือว่า อาร์ เอฟ ไอ ดี นะคะ ตรวจสอบหรือป้องกัน อุตสาหกรรม ควบคุมการผลิตลดต้นทุนนะคะ แล้วก็สถาปัตยกรรมของ ไอ โอ ที นะคะ มี สี่ ชั้นหลักก็คือชั้นการตรวจสอบเซ็นเซอร์ ชั้นเครือข่ายคือการสื่อสาร ชั้นการประมวลผล ซี พี ยู การคำนวณ ชั้นการใช้งานหรือว่าแอปพลิเคชันนะคะ ความรู้พื้นฐานที่ใช้นะคะ ฮาร์ดแวร์นะคะ ก็คือไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ วงจร และเซ็นเซอร์ ด้านซอฟต์แวร์นะคะ ก็คือการเขียนโปรแกรม เช่น ภาษา Python หรือ Java บอร์ดที่ใช้พัฒนานะคะ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์หรือว่า เอ็ม ซี ยู นะคะ เป็นบอร์ดขนาดเล็กใช้งานง่าย เช่น อี เอส พี แปดสองหกหก หรือบอร์ด อี เอส พี สามสอง นะคะ แล้วก็บอร์ดไมโครโปรเซสเซอร์นะคะ เอ็ม พี ยู เป็นบอร์ดที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะ ต้องใช้ระบบปฏิบัติการ เช่น Raspberry Pi นะคะ แล้วก็บอร์ด Arduino นะคะ เป็นบอร์ดที่ราคาถูกนะคะ นิยมใช้กับเซ็นเซอร์หลากหลายค่ะ ขอจบการอธิบายบทที่ หนึ่ง เพียงเท่านี้ค่ะ